ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ แล้วก็จะมาดูนะครับ ความสามารถของนะครับ ดิกกี้นะครับ ดิกกี้นะครับ ลงจับปลานะครับ เอาขึ้นไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ ว่าจะเอาไปนั้นไว้ก็ไม่กล้านะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ดิกกี้นี่ถ้าไม่ได้มันจะไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ได้ปลานะครับ อันนี้เป็นปลานานะครับ ปลานา เดี๋ยวหาตัวก่อนนะครับ หาตัว โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ้าว ได้หรือยังดิกกี้ ปลาน่ะ มาจะไปปิ้งให้กินเนี่ย ไม่ขึ้นเหรอ มันเปื้อนนะ ไม่ขึ้นบอก ลงมาตั้งแต่เช้านี้ไม่ยอมขึ้นเลยนี่ ต้นข้าวไปหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ดิกกี้หาปลาในน้ำนะครับ เรามาตามนะครับ ดิกกี้ไปไหนน้อนะครับ ก็มาเจออยู่แปลงนานี่นะครับ นะครับ ข้าวก็กำลังแตกรวงซะด้วย นะครับ อันนี้ก็นะครับ ไม่เหมือนคนนะครับ จับปลานี่ คนเรานี่จะเอาสวิงนะครับ นะครับ เอาดางนะครับ ลงไปนะครับ แต่ว่าดิกกี้นี่ใช้ปากในการจับปลานะครับ เมื่อเช้านี้เอาขึ้นมาสามตัวแล้ว เอามาวางไว้ตรงคันนานะครับ คันนาสามตัวแล้ว ตอนนี้ก็กำลังอยู่ กำลังจ้อง ปลา ปลาขึ้น ปลา เอ๊ะ เอ๊ะ มาแม่ พู้น ไปหาพี่เสือไปนู่น พี่เสือไปแล้วนะ ปะ นู่น มีแต่โคลนเต็มหมด ขึ้นมาสิ เร็วๆ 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 นี่นะครับ อันนี้หาปลา สงสัยจะได้หาปลามาทิ้งลงแล้วก็ให้เพิ่นคาบขึ้นมานะครับ เพิ่นถึงจะขึ้นเนี่ย ไม่รู้จะไปหาปลาตรงไหน นะครับ นะครับ นี่ อันนี้ปลานะครับ หาปลานะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ของสัตว์ เอาไปแล้วก็วิ่งมาเหมือนเดิม ก็เลยปล่อยเลยนะครับ ตัวนี้ ไหนได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เห็นบ่ เอาปลาขึ้นมาสามตัวแล้วนะครับ ปลาขาว นั่น นี่ครับความฉลาด จะเอาเท้าไปเขี่ยเขี่ย เพราะว่าปลาเวลาได้ยินเสียงน้ำดังนะครับ สัญชาตญาณของปลานี่ก็จะมุดหัวลงโคลนนะครับ ลงโคลนตมนะครับ นะครับ ภาษาอีสานเขาว่าขี้ตมนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าโคลนนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็สัตว์นะครับ ก็หากินนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับของสัตว์นะครับ อ้าว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว วินแล้ว วันนี้ก็ เนี่ยครับ หายไปไหนแล้ว ได้ไหม บิ๊ก ปลามันอยู่ทางนี้ อันนี้หมาปลานะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ ก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ โอ้ เห็นแล้วตัวหนึ่ง ดิกกี้ ดิกกี้ เห็นแล้วตัวหนึ่ง ดิก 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 นู่นเห็นแล้ว ไปเอาไหม อันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัว นี่นะครับ ก็จะเห็นแล้วหนึ่งตัว เห็นบ่ครับ บักละ โอ้ มีแต่ปลา เบิ่ง เบิ่ง บ่ โอ้ ครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ปลา นี่นะครับ สามตัวนะครับ ปลา เดี๋ยวนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้นะครับ ปลา นี่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว นะครับ สามตัวนะครับ นะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ